ธานบริษัท YLG Bullion International จำกัดนะฮะคุณพวรรณ์ นววัฒนทรัพย์จะมาดูทิศทางและแนวโน้มราคาทองคำนะครับสวัสดีครับคุณพวรรณ์ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์พิเชียรและคุณบรกิจค่ะ
อ๋อครับก็ ทองคำเมื่อคืนนี้เป็นยังไงบ้างและแนวโน้มต่อไปจะเป็นไงครับคุณพวรรณ์
ก็ทองคำเนี่ยก็ได้อานิสงส์มาจากตัวน้ำมันที่มันขึ้นมานะคะแล้วก็มีแรงซื้อเข้ามาเนี่ยเมื่อวานค่อนข้างเยอะหลังจากมันสามารถเบรกเส้น moving average 200 วันได้แต่นักลงทุนก็ต้องจับตามองว่าแนวต้านของวันนี้ มันอยู่ที่ 1,670 นะคะถ้าสามารถขึ้นไปยืนอยู่เหนือตรงนั้นได้เนี่ยก็โอกาสที่จะมีไปต่อเยอะก็ยังมีแต่ถ้าไม่สามารถยืนอยู่เหนือ
1,670 เหรียญ
1,650 ได้โอกาสที่จะ drop ลงมามีค่ะ
โอ้นะครับ
ค่ะ
ก็
เรามองว่าแนวรับแนวต้านของวันนี้แนวรับมันน่าจะอยู่ถ้าไม่สามารถยืนอยู่เหนือ 1,650 ได้ก็อาจจะ drop ลงมาแถว 1,630 อีกครั้งหนึ่งนะคะ
โอ้นะครับ
จากแนวต้านของ 1,630 ที่เป็นเส้น moving average 200 วันเนี่ยวันนี้อาจจะกลายมาเป็นแนวรับไปแล้วนะคะ
ครับก็เรียกว่าทองช่วงนี้แหมขึ้นขึ้นลงลงดูยากเหมือนกันนะฮะคุณพวรรณ์ครับ
ก็ไปตามกรอบนะคะไปตามกรอบเพียงแต่ว่าเรามองว่าถ้ามัน break out เส้นต้านไปก็ต้องดูกรอบถัดไปแต่ก็ยังไม่ได้มีทรายอะไรชัดเจนว่าจะเป็นขาขึ้นจริงๆเพราะว่า demand ก็ไม่ได้เข้ามาเยอะค่ะแล้วก็ทุกครั้งที่ถึงแนวต้านแต่ละระดับก็จะมีการ take ลงมาอย่างวันก่อนที่ทางอาจารย์พิเชียรสัมภาษณ์เนี่ยแนวต้านอยู่ที่ 42 ไปถึงจุด 42 นี่ก็ take ลงมา 2 วันก็จะสามารถ break out ได้ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ก็เรียกว่าทองคำก็ค่อยๆขยับขึ้นมาขึ้นมาเหมือนขึ้นขั้นบันไดมาเรื่อยๆนะฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วตอนนี้คุณพวรรณดูจะมีปัจจัยอะไรที่จะทำให้ทองคำวิ่งขึ้นต่อไปไหมเรื่องวิกฤตในอิหร่านเรื่องของหนี้กรีซหนี้ยุโรปจะเป็นไงบ้างครับ
คือถ้าเราพูดเรื่องหนี้ยุโรปมันโอกาสมันน่าจะ drop ลงมาซะมากกว่านะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวที่จะ drive ให้ทองคำไปต่อได้น่าจะเป็นปัจจัยลบทางซีกอเมริกาหรือปัจจัยลบของทางด้าน อิหร่านแต่ถ้าเป็นปัจจัยลบของทางซีกยุโรปเนี่ยมันเป็นโอกาสที่จะผลักดันให้ทองคำ drop ลงมาได้แต่ถ้าถามปัจจัยพื้นฐานตอนช่วงนี้ยังไม่เห็นตัวไหนที่สามารถ drive ทองคำให้ขึ้นได้ยกเว้นว่า demand ที่จะมาจากทางจีนซึ่งได้ยินว่าจีนก็เริ่มเข้ามาแล้วอินเดียก็เริ่มเข้ามาแล้วเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นตัวหนึ่งซึ่งผลักดันให้ทองคำกลับตัวขึ้นได้แต่ก็ยังมองว่า ถึงถ้าขึ้นก็น่าจะขึ้นเป็นขั้นบันไดคงจะไม่เป็นการดีดขึ้นไปเลยเพราะยังไม่มีข่าวอะไรที่มาพูดมาบูตราคาทองคำได้อะค่ะ
ครับมีข่าวเงินเฟ้อของจีนเนี่ยอ่อนตัวลงมานะฮะตามความต้องการของรัฐบาลจีนเขาบอกว่าลงมาต่ำที่สุดในรอบ15เดือนนะฮะคุณพวรรณครับอยู่ใน
ค่ะ
CNBC เนี่ยนะฮะตรงนี้การที่เงินเฟ้อจีนต่ำลงมาจะทำให้รัฐบาลจีนมีความกล้าที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจจีนมากขึ้นหรือเปล่าครับคุณพวรรณ
ค่ะ ก็อันนั้นอาจจะมีส่วนบ้างแต่ก็คิดว่าคงไม่เยอะเพราะว่าจีนเนี่ยก็พยายามที่จะดึงให้เงินเฟ้อลดลงนะคะเพราะว่าตอนนี้เศรษฐกิจของจีนดีมากดีมานการซื้อการขายค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นเนี่ยคิดว่าจีนคงยังไม่มีการผลักดันให้เศรษฐกิจโตไปกว่านี้นะคะค่ะ
อืมครับ อืมนะฮะจีนก็ยังไม่กระตุ้นมากเพราะว่าถ้ากระตุ้นมากนี่ก็เดี๋ยวก้าวกระโดดไปอีกนะ
ตอนนี้เศรษฐกิจของจีนเขาโฟเร็วมาก demand การซื้อไม่ว่าจะเป็นอะไรก็สูงมากเพราะฉะนั้นเขาถึงได้พยายามที่จะ ดึงเศรษฐกิจเพิ่มสำรองเพื่อที่จะทำให้ เงินเฟ้อลดลงนะคะ
อ่านะฮะ
ตอนนี้ mission ของเขาคือ ลดระดับเงินเฟ้ออย่างเดียวคงจะไม่ boost เศรษฐกิจให้มันไปเยอะกว่านี้ค่ะคงจะ ชะลอมาระดับหนึ่งและส่วนเศรษฐกิจของจีนเนี่ยมีผลกับทองคำก็มีได้แค่ดอลลาร์บาทเท่านั้นเองเพราะว่าจะทำให้เงินบาทอ่อนขึ้นไปตาม currency region ของเอเชียมากกว่าค่ะ
โอ้นะครับก็เรียกว่าแล้วตอนนี้ค่าเงินยูโรทางคุณพวรรณมองยังไงครับจะลงต่อไปอีกไหมครับ
ก็ถ้ากรีกมีปัญหายูโรก็น่าจะอ่อนต่อไปแต่ทองคำช่วงนี้เหมือนรักก็ปิดรักก็เปิดบางวันก็ตามยูโรบางวันก็สวนยูโรอย่างเมื่อวานนี้ยูโรอ่อนลงทองคำกลับดีดตัวขึ้นมาเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ช่วงนี้ทองคำค่อนข้างอิสระคงจะต้องมองไปทางปัจจัยเทคนิคเป็นหลักจะมากกว่าค่ะ
โอ้นะฮะก็เรียกว่าพวกกองทุนทั้งหลายก็เอาพวกนักเทคนิคเนี่ย <laughs> มาเทรดทองกันมากขึ้นนะฮะ
ค่ะก็ต้องดูเป็นระยะระยะเพราะว่าทองนี้เป็น
โอ้เทคนิคมากเลย
สินค้าซึ่งอิสระมากจะไปทางไหนก็อยากไปก็ไปเพราะฉะนั้นช่วงนี้เป็นช่วงที่ดูยากที่สุดเพราะว่าแทบจะไม่เกาะกับอะไรเลยหุ้นขึ้นทองก็ลงหุ้นลงทองก็ขึ้นเพราะฉะนั้นดูยากค่ะช่วงนี้ให้ใช้ปัจจัยทางเทคนิคเป็นหลักน่าจะดีที่สุดเพราะฉะนั้นถ้าเรามองตามปัจจัยทางเทคนิคเนี่ยโอกาสที่จะ
อืม
take profit อยู่ที่จุด1650เป็นจุดแรกและจุดที่2คือ1670เพราะฉะนั้น2จุดนี้ให้ระมัดระวังถ้าจาก1650ไม่ผ่านก็มารับที่30แล้วการที่จะหลุด error 30ได้เนี่ยคงไม่เยอะน่าจะได้2627ไม่เกินนี้ก็น่าจะ rebound กลับขึ้นไปค่ะ
อืมนะก็คำแนะนำนี้ดีมากเลยนะฮะให้ดูตรง1650กับ1670นะฮะ ซึ่งเป็นแนวต้านที่สำคัญ2ตัวนะฮะ
ค่ะ
ส่วน เทศกาลตรุษจีนนี่คิดว่าจะมีอิทธิพลต่อราคาทองคำให้สูงขึ้นบ้างไหมครับคุณมาวัน
คือเทศกาลตรุษจีนเนี่ยอย่างที่ดิฉันเคยบอกว่าจีนเนี่ยเขาจะไม่ได้ import ณเวลาเทศกาลตรุษจีนเขาจะ import ก่อนแล้วเท่าที่ได้ยินเหมือน demand ของตรุษจีนเนี่ย import เข้าไปเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่น่าจะ boost ราคาทองให้ขึ้นนะคะ น่าจะมาจากปัจจัยอื่นๆมากกว่าค่ะ
อ๋อน่าจะต้องดูจากปัจจัยอื่นๆนะฮะ
ค่ะใช่ค่ะ
ก็ ราคาน้ำมันที่สูงขึ้นมีส่วนดึงราคาทองคำให้สูงขึ้นด้วยไหมครับคุณพวรรณนะ
คือถามดิฉันจริงๆแล้วช่วงนี้ทองคำเป็นอิสระมากบางวันก็ตามน้ำมันบางวันก็ไม่ตาม
ก็ไม่ตาม
ถ้าน้ำมันสูงขึ้นเพราะว่าเป็นวิกฤตทางอิหร่านทองคำจะไปตามแต่ถ้าน้ำมันสูงขึ้นด้วย demand หรือ supply ในลักษณะมีการ ปั่นกันเองหรือว่า มีการซื้อขายเป็นการ trade ปกติเชื่อว่าทองคำก็ไม่ได้ flow ตามนั้นค่ะ
อ๋อนี่เขาบอกปริมาณน้ำมัน supply น้ำมันเนี่ยสูงขึ้นถึง5ล้านบาร์เรล นะฮะก็เลยทำให้น้ำมันหย่อนลงมานิดหนึ่งเมื่อวานจาก103
ค่ะ
102เหรียญก็เหลือ101เหรียญตอนนี้ฮะ
ก็ค่ะใช่ไหมคะถ้า demand supply ปกติทองคำก็ไม่ได้เกาะน้ำมันแต่ถ้าอย่างที่มีวันก่อนที่มีการประกาศออกมาว่า น้ำมันขึ้นราคาเพราะว่ามีการปิดช่องแคบเนี่ยทองคำโดดตามน้ำมันทันทีเนี่ยค่ะคือตัวหนึ่งที่เราจะมองว่าทองคำ จะเกาะกับ ข่าวซึ่งค่อนข้างใหญ่และเป็น topic หลักของข่าวเศรษฐกิจเอาง่ายๆอย่างนี้ดีกว่าเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกในเมื่อไม่มีที่ไหนจะให้ทองคำเกาะไปดูปัจจัยทางเทคนิคแทนก็น่าจะสำคัญกว่าค่ะ
นะครับเอาละครับโอ้วันนี้เห็นภาพชัดเจนนะฮะทองคำ
ค่ะ
ณระดับ 1,642 เหรียญแนวต้านต่อไป 1,650 เหรียญ 1,670 เหรียญนะฮะ
ค่ะ
เอาละครับวันนี้ต้องขอขอบคุณทาง YLG คุณพวรรณมากเลยนะครับ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ